สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่หนึ่งเดือนแปด สองห้าหกแปดมาแบ่งปันนะคะ วันนี้จะลงให้เร็วหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าสองตัวบนล่างนะคะ สองตัวบนล่างนะคะ จะเน้นให้สี่ชุดนะคะ พี่น้องจ๋างวดล่าสุดมีใครโชคดีกันบ้างเนาะ แอดเน้นให้นะคะ อ่า สี่สองนะคะ สี่ชุดเน้นเนาะ มาในสี่ชุดเน้นนะคะ พี่น้องจ๋าสองมาบนมาล่างเลยนะคะ ผลที่ออกนะคะ สามสองสี่นะคะ สามสองสี่เข้าในตารางนะคะ สามตัวเนาะ ส่วนสองตัวเน้นนะคะ มาในชุดเน้นนะคะ สี่สองนะคะ สี่สองสองสี่นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ สำหรับใครที่ตามแอดเนาะ ล่างออกสองหกนะคะ ล่างออกสองหก ของเราในตารางมีแค่เก้านะคะ ถ้าใครกลับหัวเก้าเป็นหกก็ น่าจะได้กันไปนะคะ สองหกเนาะ เลขตารางของแอดนะคะ พี่น้องจะ เอ้ย เลข เอ่อ เลขทูบนะคะ เข้าสองหกตรงๆนะ งวดล่าสุดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ชุดการแอดกันให้เก้าสองไม่ได้กลับหัวให้พี่น้องจ๋าไม่งั้นมาบนมาล่างเลยเนาะ อ่า สายวิ่งสายรูดนะคะ ยินดีด้วยเด้อ ใครที่นำสองไปวิ่งไปรูดมาบนมาล่างเลยค่ะ ส่วนสายเจาะ มาบนนะคะ มาในชุดบนเนาะ สี่สองสองสี่นะคะ ตารางของเราแตก บนนะคะ สามตัวเลยนะคะ สามตัวสองตัวเนาะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับสี่ชุดวัดใจของเรานะคะ งวดนี้นะคะ แอดก็จะลงให้สองตัวบนล่าง ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนสองตัวบนล่างเน้นบนเนี่ย แอดลงให้เนาะ สองตัวบนล่างเน้นบนงวดล่าสุดก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋า สองหกเนาะ อ่า เน้นบนให้ อ่า ไปออกล่างนะคะ พี่น้องจ๋า งวดล่าสุดเนาะ เน้นบนมาล่างพี่น้องจ๋า ไม่เป็นไรนะคะ งวดนี้ก็ ยังดีกว่าหลุดเนาะ มาล่างมาบนก็ บางคนก็ตัวเลขน้อยชุดนะคะ บางคนก็ซื้อบนซื้อล่างเนาะ ใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ อ่า มาลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา เอ้ย ไม่ใช่นะคะพี่น้อง โอ้ย เมื่อกี้เพิ่งจะลงแนวทางลาวพัฒนาไปนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า รัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องจ๋า ลาวพัฒนาแอดก็ลงให้แล้วเด้อ ลงให้ก่อนหน้านี้นะคะ พี่น้องจ๋า ใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะ อ่า คลิปนี้จะเป็นรัฐบาลไทยนะคะ แอดก็บางทีพูดผิดพูดถูกนะคะ รีบๆหน่อยนะคะ บางทีเนาะ อ่า วันนี้ก็ มาดูคลิปนี้นะคะ รัฐบาลไทยสองตัวบนล่างนะคะ ของวันที่หนึ่งเดือนแปดนะคะ พี่น้องจ๋าว่าแอดจะให้ตัวไหนเนาะ บางคนก็ให้แอดลงให้ก่อนนะคะ เพราะว่าเอาไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ อ่า วันนี้มีเวลานะคะ พี่น้องจ๋า ไม่แน่นะ บางทีอาจจะลงสองตัวบนล่างเน้นบนให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มาลุ้นกันนะคะ สำหรับ รัฐบาลไทยนะคะวันนี้ให้เด่นสอง หก ศูนย์นะคะวิ่งรูดเน้นไปที่หกและศูนย์นะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะพี่น้องจ๋า คลิปนี้จะเป็นสองตัวบนล่างนะคะสองตัวบนล่างสี่ชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นนะคะสองศูนย์ สองหก หกศูนย์ สามศูนย์นะคะสองหกมาแล้วมาอีกได้เนาะทุกวันนี้ตัวเลขนะคะ เป็นไปได้หมดเนาะไม่ว่าจะเป็นเลขเบิ้ลเลขหามนะคะ มาได้หมดเลยนะคะมาแล้วมาอีกได้เนาะ อ่าคำนวณได้แบบนี้นะคะพี่น้องจ๋าหรือว่าใครชอบในชุดสามตัวคู่ไหนที่แอดยังไม่ได้ตัดให้จับคู่ให้ก็ลองตัดเล่นได้นะคะพี่น้องใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตัดเนาะหรือว่าไม่ต้องตามเนาะ จับในตารางได้เลยนะคะตารางของเรามีสอง หก ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่งนะคะ สอง หก ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่งนะคะลองจับวินกันดูเนาะสำหรับใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ วันนี้ขอให้เฮงปังๆนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาแอดจะลง สองตัวบนล่างเน้นบนให้เด้อ ลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบสามแอดก็ลงให้แล้วนะคะพี่น้องจากใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมแนวทาง เพื่อเป็นแนวทางได้เด้อคลิปนี้ก็ขอให้เฮงปังๆนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า